สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แฟนๆลูกอีสาน Channel นะครับมื้อนี้มาพ้อกันอีกแล้วนะครับกับครูกอบนะครับกับช่องลูกอีสาน Channel แล้วก็น้องอะไรครับ
สกาย
น้องสกายนะครับ
หนูแอบอยู่
น้องสกายมื้อนี้นะครับเดี๋ยวเฮาสิมาแนะนำนะครับสินค้าแล้วก็ สินค้าแล้วกับ สาขาของเฮานะครับ สาขาของเฮาถือดีๆครับ
แม่ก็ถืออย่างนี้ด้วย
ถือดีๆถือดีๆ นะครับ
พ่อ
นะครับ สินค้าของเฮานะครับก็สิมีอยู่6ชนิดด้วยกันนะครับสินค้าตัวนี้ก็คือ หัวเชื้อ นะครับเห็ดป่า นะครับหัวเชื้อเห็ดป่า นะครับหัวเชื้อเห็ดป่าแบบเข้มข้นชนิดเข้มข้นของครูกอบนะครับจะมีอยู่6เชื้อด้วยกัน
เห็ดกอ
นะครับ จะมีเห็ดระโงกนะครับเห็ดระโงกเห็ดเผาะเห็ดก่อเห็ดไข่นะครับเห็ดตับเต่าแล้วก็เห็ดโคน
เห็ดโคนเห็ดตับ
นะครับ ซึ่ง อยู่ข้างหลังนี่นะครับก็คือผลิตภัณฑ์
เออ
นะครับนี่ก็คือผลิตภัณฑ์ของเฮา
เออ ทำอย่างนี้แหละ
นะครับ
เราเป็นอย่างนี้
ลักษณะอันสี่ก็คือเห็ดเผาะนะครับ ดูตรงนี้ก่อนเห็ดเผาะ
อ่ะถือเห็ดก่อน
นะครับตัวนี้เป็นเห็ดเผาะนะครับ
อ่าชูเห็ดหน่อย
แบบชนิดเข้มข้น ดูใกล้ๆนะครับ
อืม
ดูใกล้ๆนะครับ
อืม
นี่ของบริษัท MRG นะครับ ตัวเดียวกันกับแหล่งเรียนรู้นะครับไตรคีรีนะครับผม ครับอันนี้ก็คือเห็ดโคนนะครับเห็ดโคนนะครับ
นั่นก็คือเห็ดก่อครับ
โอเค
อืมเห็ดก่อ
เห็ดก่อครับ
อืม
ม
อืม
ีตัวไหนอีกเห็ดตับเต่าดูสิ
มีตัวไหนอีกลูก เห็ดตับเต่า
เห็ดตับเต่าครับ
เออ
เห็ดตับเต่าเป็นลักษณะนี้ครับเห็ดอะไรอีกนะ
เห็ดอะไรอีกลูกเห็ดเผาะ เห็ดเผาะ
เห็ดเผาะเอาแล้ว เห็ดระโงก
เห็ดงาโงกครับ
นี่เห็ดระโงกนะครับ
เออ
อ้าวแล้วมันมีอะไร ดำๆ
แล้วก็
อืม เห็ดอะไรครับ
เห็ด
เห็ดก่อ
ไข่ ตัวนี้
เห็ดไข่กับเห็ดก่อ
นี่เห็ดไข่นะครับ นี่แหละครับคือผลิตภัณฑ์ของเรานะครับแต่ถ้าท่านอยากได้นะครับ
พ่อไปไว้ไหน
สั่งหัวเชื้อนะครับสั่งหัวเชื้อนะครับชนิดเข้มข้นของครูกอบนี่ครับการติดต่อได้นะครับในสาขานะครับอันนี้
ไก่
ของเฮาก็คือสาขานะครับ
อืม
หนองบัวลำภูนะครับชื่อว่าคุณอะไรนี่คุณสุริรัตน์นะครับอันนี้สาขา หนองบัวลำภูนะครับหนองบัวลำภูนะครับ พอดีไหมครับ
เห็นครับ
เห็นพอดีนะครับนี่แหละครับจดจำไว้นะครับเนาะ อันนี้ก็คือสาขาหนองบัวลำภูนะครับ โดยคุณสุริรัตน์นะครับ รหัส 0002 นะครับ เป็นตัวแทนจำหน่ายของเฮานะครับ สาขาหนองบัวลำภูสามารถติดต่อได้เลยครับ ติดต่อได้เลยนะครับผม โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวพ้อกับการแนะนำสาขา ต่อไปนะครับต่อไปจะเป็นสาขาใดนั้นเดี๋ยวจะมาเบิ่งกันนะครับอย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดไลค์นะครับผมครับสำหรับมื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับสวัสดีครับกับน้องสกายครับสวัสดีครับ
เห็ดไข่